มัน
ป๊าดน้ำ โอ้ย เออ พลาดพล้ม โพดโพ น้ำ เบิ่งในน้ำทั้งหลังอะเต็ม สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วจ้าหาเห็ดรอบสองพี่น้อง จะสิได้บ่ได้ อื้อน้ำ ฝนทางกะหยุด เข้าป่าต่อพี่น้อง บ่าวอ้อยบ่ได้มา กลับเมื่อ หาลูกหาเต้า
น้ำนะชู
เนาะ
ก็อ่อนน้ำเด้ เก็บนี่เคยเก็บก็บอก เก็บนี่แต่ชอบกระตาเคยเก็บนะ
แม่นบ่ แม่นมันย้ายบ่อนบ่
ไม่
จนน้ำแตกแก่งพี่น้องโพดโพพ้นแหง มาเลาะป่า ภาพบรรยากาศ บรรยากาศโคตรดีเลย อำลาเอาโต๊ะปิกนิกมานั่งปิ้งป่ากินอยู่นี่อำลา โต๊ะปิกนิกมานั่งกลางกินปิ้งป่าอยู่นี่ ขังโต่งกับขังแยงบ่มีเนาะ นี่ใช้เด้เห็ด เบิดเด้อบ่เด้ อุ้ยน้ำ โพดโพ
พอแล้วจ้า
อุ้ยเด้นะดอกหนึง อำลานางเห็นเห็ดพี่น้อง เอาคือสิออกเท่านี้
เอาเสียเอายังขุดเอาสัก
มันห่างก็เกิดอำลาเฮามันสิออกอยู่บ่จังนี้
จกง่ายนะ
หาในมาจิ้ม ในดินทรายดอก ดอกคือสิยาวค่ะอุ้ยผู้ดอกหนึ่งอำลา ผู้
มันออกดินทรายพี่น้อง นั่นดิ
ขาบักยาวๆหนึ่ง
พ่อแล้วดิ
มาแบบ
พ่อแล้วจ้า
ไปถือเสียมถือมีดเลย
สิออกจนร้อนอยู่กับบ่อเนาะนี่ดอกใหญ่แบบนี้ ขาว
เด่น มันตั้งขมุกดอกเดียว ยังคือออกวันละดอก
ออก
ออกมันก็ออกบ่
มันกำลังถือกรุ๊ปแต่มันโดนฝนเมื่อคืน
ผู้ มันออกลำเก่าเขาเก็บมาหันมาจ้างนี่มื้อนี้ ดอกบ้าใหญ่ตั้งขมุกอยู่นี่
อ๋อ น้อง
เอาผู้ใดเหยียบ
ฝนเนาะ ฝนมันแห้งเมื่อเช้านี่ มันก็เลย งอมแน่ จำไม่ปวด มันเขาคิดบ่นี่
อู้เก็บลำเก่ามีแต่ว่าเฮ็ดบ่ออกนี่
บ่นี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 ่
อื ม
นี่
ปาดอำมาลาเรามานเด้อมื้อนี้พี่น้อง
นี่ นี่นะนี่ นี่ งามกว่าเทเนาะ
โอ้ ย เออ
หากเจ้าบริมีแนวขุดเอา
โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเอ้ย พี่เด
ดอกงามอะไร
มันเกิดในดินทราย บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งโนนเทิงๆเนาะ เฮ็ดแท่นี้มันกำลังออกคำว่า ออกกำลังเนาะ
เฮ็ดดินชายมันงามมันในขามันยาวกว่าสิ้
อุ ย
เนาะ
บ่มีเสียมบ่มีมีดพี่น้องเอ้ย
ไปยังดงไก่ปะนั่นเมื่อยจะตาย
ไปอีกแล้วจ้า เขาเก็บไปบางเศร้านี่แหละเนี่ย
เนาะ แต่ว่าเขาหาบ่เห็นบ่เบิด
อีกสองดอก
เขาบ่เบิด มันกำลังขึ้น โอ้ย
ดอกเท
จะไม่ทราบได้อยากได้หลายแห้งก็ได้หน่อย อยากกินหลายแห้งได้กินหน่อย อยากกินทอก้อยไม่ได้กินทอปมือพี่น้องเอ้ย
อืมขาวงามเลย
สิขุดลงหดเมืองพญานาคพี่จ้า โอ้
อุ้ย
โห
พุ่นอยู่หัวโพนบุกมีเลี้ยวเห็นอยู่
โอ้
พุ่นนั่นเด้นะ
โอ้โหโห
เออ
เออมันออกเคยที่
เขาบอกเห็นฝนตกแล้วพุ่นขึ้นใหม่อุ้ย
นี่ งามอะไรเลย
คือดอกใหญ่แท้ บุนี่เห็ดสลอนอยู่พี่น้อง
ว่ามันเห็ดปวกปี
เห็ดปวกกลางจ้า อุ้ยเสียดายบ่มีเสียมเนาะ
จ้ะ
พยายามโตนแล้วก็สอดปลายเก็บ
อืมบ่ได้นะ
ป้า
ขามันนะชู ขาเอาบ่ได้เบิด
มื้อนี้อำมาลาคนหมานพี่น้องได้ซื้อใหม่แล้วนางนะ
โอ้ ปาดนี่นะนี่
อือ
นี่ก็สิเอาหมูใช่ไหมนี่ หมูยังงามนี่
หมานเฉย เขียนใจกับแนวเก็บนี่เด
เดี๋ยว้โทรเช็ดได้ไว้อ้างผู้บ่าวก่อน
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เพื่อสิเก็บ
เก็บลำเก่าเขาเขาเก็บบ่เบิด
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดจ้าบ่าวสุก วันนี้นี่เจ้าเมื่อตั้งแต่เจ้าเมื่อมีแต่เก็บอยู่บนปีนี่ นี่ นี่จุ พูดน้อยพูพูก็มีพู
ตกใจได้มีบ่
พูด
อุ้ยหมู่หนึ่งเด้อนี่
เก็บเก็บขวมึง ส่งให้ผู้ชายเบิ่งก่อน ว่าสิซอยค่ากับเขามัน มันจะมา ไปส่งก่อน
พอดีเราขายหมูจังลงไปอำลา นี่ ป้า บ่อยากกินหลายหลายกินช่ำนี่แหละ
มึงก็ควดมันเลิกๆจนกว่าเลย เออขี้มันบ่ได้ สองชั่วโมง
โพดโพ หมุนโลดก็ลง โอ้ย เสียมซับหน่อยเสียมหน่อยก็บ่ได้เอามา
สวมง่ายเด้เนาะชู
เออคือสิม่วน
มันหักเลิกๆแบบนี้นะ
บ่ได้เบิ่งคักเลยแถวนั้นลงมาน่ะมาลา เฮ็ดอันนี้บ่จักมันออกอ่ะ นี่ มาพูนพอดอกเดียวเขางกอยู่ มาอยู่ผู้เดียวมื้อนี้พี่น้อง
ออกไปคนจิรอคนพี่น้องเอ้ย
คนบ่นั่งลงบ่เห็นเนาะผู้มื้อนี้อำลาสลอนอยู่เดียว
เออเลี้ยวไปมันสลอนอยู่
โอ้พี่น้อง เบิ่งนี่ ผู้ เห็นบ่ สลอนอยู่
ขุดหมอสานบ่นี่ แม่นบ่ มันเฮาเก็บได้เนาะนี่เนาะ
บ่ โอ้
เนาะ
อือ
แล้วบ่เห็น
สลอนอยู่ ฝนตกมันบ่อยากเห็นซ้ำหนึ่งนะอื้อ
เห็นไหมพี่น้อง เออ นี่นะ
อำลาห้องห้วยห่างเฮายันจุ่มสลอนอยู่
ไปก็ชิบหา
เนาะ บอกมาเศร้านะมันฝนตก
แต่แค่นั้น มันก็เป็นตาดีเลยเนาะ โอ้ยฮะมันเป็นตาหาดีหลายกว่า กูไปว่าโอ้กูยังเป็นตาหาเป็นตามี
หาก็คือเฮานี่แล้ว
มีกระดวงไฟดวงมันนั่นนี่เนี่ย มันก็บ่ได้เบิดเสมอไป
กำลังเตะ
โอ้ยเป็ดนี่มันก็ เจิดกล้องเป็นเป็ดนี่
โอ้ย จักยุ่งจักขี้ได้
บ่มีเบาอ่อยกับหมานอยู่นะจ๊ะ เออ
มาลาคนโก้ นี่นางเป็นคนมาน
ชมอยากมาอยู่ดิล่ะเนาะ
เฮ็ดเป็นทาง
กะแงบ่ทะเล
นี่โดนกลางน้ำลา ในขางให้นะ ไปเบิ่งโอ้
ว่าทำไมเลี้ยวโซ่แต่วันนี้มันจะเห็น เลี้ยวตุ๊กตุ๊กมันบ่ได้เห็น
นี่จ้า ต้องหาเบิ่งอีกพี่น้องนี่ มานั่งกระแตกไปเรื่อยๆ
เป็น เป็นคักเป็นแน่เด้อ
ยังจุ่มอยู่จ้า บ่แม่นเตะเขือเพชรบ่นะ
นี่นี่พวกนี้นี่นี่ โอ้ยนี่
อุ้ย เขาบ่ได้เอาเฮ็ดเขามันเตะเขือเพชรเฮาว่า เนาะ ไปหายืมเสียม เทียมเวลานี่ เบิ่งนี่พี่น้อง จุ เจ้ามาเก็บก่อน โอ้ยเสียม ป้าโถ
มันนั่งกระเตะอะไรเนี่ยเนาะชู
มื่นบ่ได้พักอีกดอก เหยียบจนมุนหักเบิดดู ดอกมันหักกับพ้น เฮ็ดไข่บ่ อุ้ยเฮ็ดไข่
ไข่หอม
บ่มีมูลบ่ บ่ได้ไปหาแถวโนนกุกวิกนะ ป่าก็พ่อป่า เฮ็ดก็พ่อเฮ็ด
อยู่กลางโคกก็มีป่ากระได
เอ้า เบิ่งแน่พี่น้อง
อยู่กลางโคก
จักมาแต่ทางใด ปี๊บ กำลังแตกบ่จ้า เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยเสียดายบ่มีเสียม นี่ ดอกกำลังงามเลยนะ เบิ่งแน่ โอ้ยพี่น้อง สี่ห้าดอกนี่ เนาะ จะออกไปทางใดแน่ เก็บก่อนจ้า อืม เก็บลำเก้าเขาหรือว่าอันนั้น ยังจุ่มๆอยู่ คิดว่าเถาบ่ละเฮ็ดก็ได้ อืม อืม อืมหักกุยหักกุย อุ้ยงามเด้พี่น้อง มาลา อืม ท้องดอก
เก็บเก็บไปนะ มามาที่พวกเก็บคอยสิท้ายคอยบ่เก็บนั่นดอก
เก็บเก็บ
กันพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดปวกเด้อ
บ้าน แบบแบบบ้านใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
เก็บน้ำกันแล้ววะ
อ่า การ เห็ดปวกเด้อเห็ดปวก
<laughs> แล้วให้เก็บน้ำก็เก็บเลยพี่น้อง
เออ
เก็บเก็บเก็บ
เออ
พี่น้องมันขาวแล้วมันเห็นตีเนาะ
เออ โอ้ยมันขาวเห็น
บะหลอกล่อนอยู่จ้า
ล่างมันอีกบาทหนึ่ง
แม่นพ้นล่างมัน
มันขาวขยะอยู่อยู่
แต่ว่าดอกบานมันก็สิโชว์โรย
ชุมเจ้าเลาะมาแถวไหนนี่
เออ มามาจะทำแบบมาเกิด
อืม
โอ้ยมามา
พ้นโตขสันมันสิบบานปานใดเลยนี่เนาะ
มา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 เลยเออ แต่ตา เนาะ
เราก็ใจดีเลยพี่น้องเก็บน้ำกันแล้ว <laughs> มาเจอกันในข้างป่าซ่าพี่น้อง เก็บเห็ดแคลเซียมจ้า
เออ เออ
ไปที่ไปถ่ายแล้วไหมพี่น้องถ่ายแล้วยาย
เออ เก็บการปันกันกินนี่แหละเนาะ
โอ้มันยังดอกร้อนอยู่ เราก็เสียเต็มตาเลยได้นี่
อืม เกิดเกิดเกิด
แล้วเขาเอา พวกนั้น
ไอ้ปวกน้ำแกงได้นี่นะ
เบิ่งในพี่น้อง
พวกแกง
เอาบ่แม่นเห็ดปวกกลางบ่
ปวดก้างเลยแล้ว
พี่บานมาฮอดพี่
เออขาวเนี่ยแหละ เออ
เราสิเต็มกระต้าแล้ว
เก็บอันนั้นนะเขาเอาเลยเขาถึงไปกระตาเต็ม
เก็บได้เก็บกันได้ หวังได้เก็บได้เออ
เอาเลย
ทุกเช้าเมื่อเช้านี่ชุกชุกข้าวไปพ่น
เออ
เป็นน้นหัวแดง
ได้ปะ
เออ
โอ้ยฝนตกอีกก็บ่เห็นหง
<laughs> บ่ได้ฮอดเฮ็ด
เออบ่ได้กินบ่ได้
เออ
บ่ได้พ่อแกงนี่แหละ
เออ เออเก็บเนาะ
เก็บเอามาแกง
อืมก็ได้
พากันมาเลาะนะบ่ได้ถือเสียมถือ
อืม
เป็นคน
มีดดอก
บ่เอออ่าอ่าอ่า
รีวิวสิเป็นคนถ่ายเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เนาะคันดอกใหญ่ปานนี้ก็ใครอยู่ขึ้นอีก
อืม นี่เห็นดูใครแต่มันขาวเนาะ
เออ
อืม
เออ
อืม
ใครแต่มัน
มัน
เก็บเก็บ
ขาว
ขาวแล้วมัน
ตังค์
โอ้ยมันละหุ่งหลักล้อนอยู่แสดงคนบอกมาบอกเฮืออะไรพ้น
เห็น อืม เออ
เฮามาพ้อคนหมาน
ตก
บ่
เดี๋ยวนี้มาลาย
มาอยู่เห็นกลุ่มหนึ่งผ่านป้าหัน
คนน้องปลาส่งลายได้เฮ้ย
เขาหักเจ้า
ใช่
มันนับดวงไผดวงมันเออ
เออเขาเจ้าเขาบ่เลาะมาทางนี้นะ
เนาะ
เออ
ดวงไผดวงมันบางคนน่ะเห็นแต่มองเขาเคียงข้างแล้วบ่เห็นซะเห็ดปวก
แมน แมนบ่แต่บ่ค่อยไปว่านะหันกายไปนะโอ้ยเขาเจ้าเอาแล้ว
คนนี้น้องก่อน
เออ เจ้าเก็บ
เอาปจักชายปจักน้ำมันนั่งกันเก็บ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 
ไร
ฮะ
มึงนี่ข้างในนะพี่น้องเอ้ยนี่
เก็บได้
เออ
มึงเอาคุยก่อน
โอ้ยม่วนม่วน
เออ แต่อ่อนยังทันนั่นเลย
ท่านเห็นไหมเหมือนเป็นหมูเนี่ยโอ้ยหอยเดือเฮ้ย
เขาคิดว่าโอ้ยฝนตกสิมีคนมาอยู่บ่ไปเลาะเบิ่ง
โอ้ ย มันจะมาอยู่สั่นแหล้วคนเศร้าเนาะ
เก็บมันไปหน่อย
เออ
จู
ฝนก็ได้แฮงกระดอกกระเดียเนาะ
มันนี่คือเห็ดปลว
โอ้ยนี่
ก นี่นะคะ
เห็นแล้วป่ะเก็บแล้วได้
ระวังหมดเด้อหมดเด้อหมดเด้อ
เก็บเก็บ
เก็บโลดเก็บโลด
หมด เด้อหมด
เก็บมีจุงามๆเอ้ย
ดำๆนี่
บ่ได้แล้วหมูจักเกิดเฮ้ยมาหากันนะฮะสิมาได้
เออ
มาพ่อเขาเจ้าเก็บเห็ดปลวกไปหรอกเขามันบานด้วยมันก็สิโรยเลยนี่
นี่แหละ
โอ้ย
อืม
เมื่อวานนี่
เก็บได้
คน
อาทิ
นางเอ้ย
นี้งามกับเทพี่น้องเอ้ย
เอออันเมื่อวานนี่สิสิบ่บ้านปานนี้
เก็บรถเจ้
บ่แล้วมันยังจุ้มวานทางบ่ได้ขึ้นมาทางนี้
อืม อืม เด้อกันหมดกันหมด
ยังไงพี่น้อง
เออ
จุ่มซ้ำหนึ่งบ่เห็นที่แต่ห้อยเขาเก็บมาน่ะเนาะ
เออนะเลาะมาหั่นกะ
แตะๆอยู่ใด
นะ
เสื้อมันอยู่ในเนาะ
ลูกเก่าเฮ้ย
โอ้ยนี่นี่ยังสองดอก
เสื้อมันอยู่ในตัวบอกคือเฮา
ใช่เฮ้ย
ครับ
หอยเรือบ่เอาบ่น่ะ
เอาแล้วเฮ้ย
บ่มีจุ่มบ่
ตัวบอกคือเฮาก้นขึ้นมาแล้วมันตากให้เสื้อมัน
เอาแล้วหอยเหลือง
นี่
แห้งเลยแล้วแล้วแล้วนั่นน่ะ
เอาเอาได้ฮะเมื่อนะฮะจีกิน ผมขีดขาคำ
แซ่บแล้วแหละขันนั่นน่ะ
เขียดก็มีอื้อ
น้อยงามแต่แค่นี้
เขียดค่ะค่ะ
ที่นาเอาอีกช่วง แต่ดูเก่ามัน
เก็บเห็ดเจอเขียด
บ่พลาดโลด
หอยก็พอหอยพี่น้องคน
ปัญหาแต่มันสิ
เอาไปไงอ่ะ
ก็อยาก คนก็อยากหอยก็อยาก
ที่มานี่ ฤดูเก่ามันนี่ เอาอีกปัญหาแต่มันสิหลายหรือสิน้อย
พี่น้องเอ้ยไปขังแงงขึ้นมาแล้วก็
ผู้เฮาเห็นทางผู้บ้านมานะแล่นมานะมาละ หอยเขาเจ้าเก็บหั่นน่ะ
บ่
อือช่วงทำดอกบอนเฮาเอิ้นจัง
อืม
นี่ดีจะบาดหลอกล่อน
โอ้ยนี่นะดอกจุมีแล้วเอาบ่เบิดนี่
เออ
ไหน
นั่นนั่น
เห็นแล้ว
จะคือบ่เอาสัก
เอาเอา
แม่
เออ
ใหญ่แล้ว
เก็บแน่อยากเบิ่งแล้วเก็บแน่พี่น้อง
ตายนี่พี่น้องเอ้ย
เมื่อนี่ก็สิ
อืม
แต่ลอยฉันเจ็บผมบ่ได้เหยียบไม่
เอาอีกสิมาเลย
นั่นเด้เขาก็ได้พอแก่นี่มาเก็บลูกเอ้ยเพิ่น
เนาะได้มาเก็บน้ำลาย
แกงแล้ว
หมู่ใหญ่เต๋อซะนี่แค่เราเก็บผู้เดียวยังเต็มกระตาได้นี่
อืมไงเติบไงเติบ ทำไง
สองดอกพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพอแกะอยู่เด้อพี่น้องในลายเติบอยู่เด้อนี่ เก็บน้ำลาว กับเฮาเห็นแน่เนาะ ทั้งจุ่มทั้งบานพี่น้องโอ้ย ดอกขาวๆเลยจ้า เห็ดดินทรายจ้า เมื่อแล้วจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ยกระตากระขาด ใครกระตากระขาดจ้า อืมมันก็สิเห็นเขา ทุ่งนาสลอยเลยพี่น้องตัวพ่อใหญ่เลิ่นมาเห็ดนะ งามอยู่ได้เนาะ สมเขาหวานก็งามสนิทเลย คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนหมานอยู่จ้าพอได้แกง เฮ้ย ไปแบบไม่ได้หยุดได้หย่อน งามไม่ได้ข้าวหวานแล้วก็ สบายดีพี่น้อง ก็บักใหญ่บักใหญ่